ว้าว สาวเอสาวเอ นี่ มองนี่แม่ พุ่น
โอ้โหขาขา
ไหลไปทางพุ่นงามๆเลยเนาะ
งามแม่นจ้ะ อือหือสามดอกนี่ทุกคน
รอก่อนแป๊บนึงโอ้โหอยู่ขาดิ ตรงนี้อีก โอ้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พบกับเอกับโนะ อีกเช่นเคย
จ้า
พิกัดหมายเดิมเนาะสาวเอ
จ้าแมน
ป่าคนาตำบลตะตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
จ้า
จะหมานไม่หมานก็ไปรอลุ้นรอชมกันเนาะสาวเอ
หอดก็พอเลยจ้ะ สามดอกงาม
สามดอกแรกแหกหมานจ้ะทุกคนเห็ดสีแดง
จ้า ก็ยังออกอยู่นี่
เมนจ้ะ
เพราะว่าทางถึงดินเปียกเนาะคือจังฝนตกใส่นี่มึงมึงดินดินก็ยังเปียกอยู่จ้ะเพราะว่าแม่นฝนตกใส่มื้อมื้อวานนี่บ่
จ้ะ นี่ดินชื่น วันห้องบ่ได้มาเนาะ
แม่นจ้ะ ฝนตกทางถึงดินก็ยังเปียกอยู่
สามดอกแรกแหกมันไปกันต่อสาวเอ
หุ้ยพุ่นพุ่นน่ะเห็นมั้ย
อู
พุ่นพุ่นทาง้พุ่น
ย มาแล้ว สำหรับเช้าวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบพฤษภาสองห้าหกเจ็ดนะทุกคนหมานคือเก่า
จ้า เมื่อวานนี่บ่ได้ขึ้นเนาะ
แมน
ทางพุ่นเห็นบ่หนูอืมอืม
จะพาทุกคนไปดูสาวเอ
อุ้ยเห็นนะ
อุ้ยอุ้ยงามๆเลยสาวเอ
อุ้ย
สามดอกกำลังออก
สามสี่ดอกงาม
สาวเอเก็บ
จ้ามัน
อืม
สี่ดอกงามๆเลยเด้อบ่
จ้ะ สิสาวเอมา
หมุนบ่ได้ไปพุ่นเลย หมุนบ่ได้
นี่อีกอู้งามๆเลยสาวเอ
โอ้ยทางพุ่นอีกทางพุ่นอีก
ว้าว
พุ่นอุ้ย
มาแล้วไปนำนำ
ไปไป เอาเอา
สาวเอนำ
เอาหมุนหมุนหมุน
หมุนเลยหมุนเลย
โอ้ยพี่พี่
ไป
เพี่
ปาดอู้
โอ้ ยพี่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 
กำลังออกเต็มเลย
เอาออกไปเลยนี่ได้ไปตองได้ไปตอง
นี่
ได้ไปตองอีกวะ
อุ้ยไป ว้า
อุ้ยได้ไปตอง
ว แต่ใบตองติดใบตองไปแล้วสาวเอ
มันมัน จ้าขอเก็บขอเก็บนี่ก่อน
เอามองไหนฝั่งไหนฝั่งนี้ก่อน อืม
โอ้ยเว้นมือเดียวหนึ่งนี่นี่เนาะ
เนียน
จนบานจนนี้นี่หมดแล้ว
ทางไหน
อีกดอกนึง
เก็บเลยสาวเอฝั่งพุ่น เช้านี้มาแล้ว
อืม มาอุ้ยมาสวยๆเพิ่นว่าบ่เพิ่นบ่ได้เห็ดนี่เขาเจ้าลงไป
เนียนจ้ะ
อืม
งาม ดอกไม้ก็มี
เนียนจ้ะ
ทั้งพี่ เอ้าเดี๋ยว
โอ้ยมือเดียวนึงขันเมื่อวานนี่อุ้ย เออลมลม โอ้ยมันมีอีกสองดอก ก็ยังมีให้เก็บอยู่เด้อจ้ะเห็ดผึ้งสีแดงเนาะ งามจ้ะอุ้ยมันมีอีกสองดอกจ้ะอุ้ยอันนี้กินเพลิน งามจ้ะ นี่อีกจ้าหมู่หนึ่งงาม สองดอก โอ้ยมือเดียวนึงเนาะเพิ่นขึ้นเอาเลี้ยวแท้ เลี้ยวจ้าดอกหนึ่งโอ้ยขาอวบเลย นี่อีกดอกหนึ่งจ้า อืมงาม
ก็ยังบ่เจอเป็น
มองอีกจ้าสองดอกงามจ้า
ตัดขาชับ
ตัดขามันๆเลยดอกสวยๆเนาะอู้ขายาวๆ อืม
ๆนี่
อันนี้มาเอานี่
นี่ฝั่งนี้สวย
ใส่เอาเขาก็เห็น
อ่ะ ยางกายเห็ด
นี่อีกจ้ะ นี่อีกนี่ดอกนี้งาม้
โอ พูดสามดอกสาวเอ๋
อุ้ยคุณละทางคุณเอง
อุ้ยสี่ อุ้ยนี่ไง
อ่า อุ้ยอันนั้นเริ่มเน่าแล้ว
อืมงาม
อืมงามจ้ะ
นี่เห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวเอาออก
อยู่เด้อทุกคน ตรงนี้อีกสามสี่ดอก สี่ห้าดอกตัวนี้สาวเอ๋
ว้ายน้อง เวลา
ว้าย เจอแล้วเจอแล้ว
เป็นงูแล้ว
ว้ายทุกคน
เป็นงูแล้วคุณทางคุณอีก
เป็นมุกอู้เต็มเลย
อืม
อืมมองนี่โอ้ เก็บมา
อุ้ยขา
มาแล้วสาวเอ
งามจ้า
มองใดนี่
มอง
มอง
มองอีกทุกดอกสามดอก
สาม
โอ้โหหมานจ้ะ
ว้าว สาวเอสาวเอ นี่ มองนี่แม่ พูน
โอ้โหขาขา
ไหลไปทางพูนเด้อ
เฮ้ย
มองนี่เต็มเลยนุ่นฟังอู้
เอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยขอเก็บอันที่นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวมันสิเหยียบ
นู่น ไปไป ไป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 
เดี๋ยวสิเหยียบเพิ่น
โอ้ยงามๆเลยสาวเอ
อืม สวยๆเลยจ้า มึงเด้อ
แบบนี้สาวเอต้องตัดขาชับๆสี่ห้าดอกได้สาวเอนั่นเห็นบ่ ใต้ใบไม้นั่นน่ะ
โอ้นี่บ่
ชอบบ่แม่นจ้ะ
มันมือเลยล่ะจ้ะนี่
จังสีเนาะ
แม่น อือหือ หือมองนี้อีก เป็นมือเลยล่ะเนาะมองนี้เนาะ
แม่น นู่น จีน้อยๆสาวเอเห็นบ่นั่นน่ะ
ใช่โอ้โอ้
ใต้คน
งามอ่ะ
เดี๋ยวไปสาวเอ
หาคุณอีกสองดอก โอ้ค่ะ บางคน ไหนล่ะ
ใส่นู่น
มันอะไรอืม เป็นยังไงอยู่อู้ขาแม่
อือหือ
อืม
จ้ะ
ยังนี่กึกกึกเลยนี่นี่จังสี่รุ่นนี่ อืมขออีกแล้วจ้า
อู้งามๆเลยเนาะ
งามเนียนจ้ะ อืมอืม ไปละอืม อืมอืม
เหมือนหัวไม่ขีดเนาะสาวเอ
เนียนจ้ะ
ดูดิ
ไม่ขีดไฟหุ่นอีก
สาวเอด้วยนี่ดิ
ไหน
ตรงโคนนั่นนะเห็นไหม
อืมทุกคน
ไม่น้อย
เอาไว้เป็นไว้ต้องค่อยมาเก็บอีก อืม มันคือน้อยหลายด้วยนี่
ใส่มองไหน อู้เต็มเลย
นี่ดูมึงที่ละอันน้อย
จ้ากำลังออกเนาะ
ๆนี่น่ะอันน้อยๆเนี่ย
นู่นทางเทิงก็มีสาวเอ็นบ่นั่นทางเทิงก็ก็ขึ้นได้ล่ะน่ะเห็นบ่
ดูนี่เป็นเงาเลยนี่ เมียนอุ้ย
นี่ทุกคน
สิเอาบ่เอาไว้มืออื่น
ไว้มืออื่น
มืออื่นก็ใหญ่ละนี่
แม่นจ้ะ
ถ้ามึงเด้อทุกคนนี่มืออื่นสิมามึงอีก เพิ่นสิใหญ่ประมาณส่ำนี้แหละคันมืออื่น เพิ่นก็สิส่ำนี้เนาะคันมืออื่นเนาะ
อืม แม่น
คันเอาไว้แป๊บเดียวเพิ่นใหญ่
นู่นทางเทิงไซส์เดียวกันน่ะทางเทิงอ่ะ
อ๋ออีกดอกนึง
นี่อีก เอาบ่เห็นติ
โอ้ขาเพิ่น
เอาไหนเอานี่ก่อน
เอาขาเพิ่นถึกแมงกิน โอ้โห
ว้าว
งามๆเลยจ้า
ดูขาดิทุกคน บ่ให้ บ่สะออนได้จังไดเนาะ
อืม แม่นจ้ะนี่
นี่อันนี้ก็เก็บไว้พรุ่งนี้ก็ได้เนาะ
แม่นเก็บไว้มื้ออื่นจะค่อยมาเอา สามดอกจ้ะเอาแฝดตัวนี้
ฝาแฝด
ผู้ใดอยากได้ลูกแฝดก็ซื้อเห็ดกับสาวเอเด้อ
แม่นติ
<laughs> ผู้ใดอยากได้ลูกแฝดก็เอาเห็ดกับสาวเอเด้อ ขาอวบๆตันๆเลยเนาะ โอ้โห งามจ้ะ
ปาดสาวเอ
โอ้เจออย่างเดียวจ้ะ
ขา
อ้าตันๆเลยจ้ะ
เห็ดแดงแกงแซ่บ
มีอีกสามดอกงามๆจ้ะ
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดขาให้มึงใกล้ๆว้า
นี่
วขออภัยในเล็บดำอีกดอกหนึ่งมาไกลกัน
ขายาวๆเลยเนาะ
จ้ะ ใช้ อือขาอวบๆ หมู่หนึ่งเนาะ
แมน
หมู่ใหญ่อยู่นี่
อันนี้เน่าแล้วค่ะเอ๊ะ เจ้าเดินเลย
อู้อันนี้ก็น่าเอาไปแล้วจ้ะ
ตัด
เอาดอกงามๆเพิ่นเอา
เดินเก็บเลย อืม
อืมอันนี้สวยๆ อันนี้ก็ได้อยู่นี่
เดี๋ยวนะฟังปุ่น
เอาเอา
สองดอก
โอ้ขา
อู
โอ้
ขา
ขาเพิ่นอยู่ในหลุม
อืมฟังปุ่นเอเอาฟังปุ่นก่อนก็ได้
อืมเอานี่ก่อนเด้อ
ปื๊ด
โอ้ยจุ่มสวยๆจ้ะ
ถัดมามองนี่
โอ้ปวกกินเพิ่น <laughs> สวยอยู่ปวกกินเพิ่น อืมขาแหม อือหือ
อุ
มีแต่ดอก้
ย
นี่เลยงามๆเลยจ้ะ
เอาทางไหนเอาเจ้าเก็บฟังปุ่นเลย
เอาคุณก่อน
นี่ทุกคนมีแต่ไซส์เนี่ยเห็นไหม
มีแต่ใส่ตะมุตะมิเลยจ้ะ
นู่น สาวเอเก็บเลย นี่ นี่อีกโอ้โห แผนมาทางนี้ แล้วก็นี่ โอ้โหแล้วก็ลงมาข้างล่างนะทุกคนนะ อือหือ เอามาสาวเอทางนี้
สไลด์ลงเลยที่นี่
ระวังนะโอ้ขาตัวนี้ขายาวมากเลย
อยู่อยู่โน้น อุ้ย
อืมมันมือแล้วสาวเอ
อือหือสามดอกนี่ทุกคน
สวยๆเลยเนาะ
จ้า
ทุกดอกเลยตรงเนี้ยสวย
แมน
นี่
ดอกนี่แหมหมู่แย่งสาร
ตรงเขา
สวย
ยังยัง
แต่เป็นอยู่เด้อเบิ่งเด้อสิเสียงนี่ นี่สองดอกมันบ่พูนจ้า
จ้ะ ป้าดทุกคน
อู้ อีกทางไหนอีกนะ หุ่นทางไหนอีก
เห็นบ่แดงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเก็บไปให้มึงเดี๋ยวสิเก็บไปให้มึง
เอาสาวเอเก็บเลย
ขา บ่มีหยังบ่ได้แต่เจ้ากินอยู่ฝั่งนั้น
อืม
อือหือ อือ
ไปบัดทีนี้
นี่นี่อันนี้มันอยู่ที่นี่
โอ้โหทุกคน
ฟังสิฟังสิ
เอาใส่เก็บเลย กล้องรอก่อนแป๊บนึงโอ้โหดูขาดิ
เออ
อือ
ว้าย
อืม
อีกสองดอกเอาเอาอีกนะ
ไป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 เลยไปเลย
เอาไปแล้ว
ข้างหลังเสาเอสองดอก
เห็นไหมเยอะแยะดอกน้อยๆเป็นลายเนาะ
แม่นจ้ะนี่เก็บเก็บ
ขามันไป
บ่แห้งบ่ได้
เอาแห้งบ่ได้เอาแห้งบ่ได้
เชี่ย
ก็ยังหลักออกอยู่ตัวนี่แม่บ่มาสองมือ
แม่นมือเดียว
เออมือเดียวนี่สามดอกงามๆ
อ่า
อืมมึงขาที่ล่ะ
ขายาวๆด้วยเนาะ
จ้าโอ้ย
อ่าเอาเดี๋ยว
สามดอกงามๆจ้าอุ้ยเห็ดเพิ่งอีหยังนั่น
เอาอันนี้ก่อน
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวังโอ้ยสวย
อืมมาทั้งนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นจ้ะกำลังงามเลย
อีกตัวนึง
อืม
อืมมันเป็นดอกน้อยๆ
แม่นอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
แม่น
นี่มองนี่
อีกหมู่หนึ่งอีกหมู่สองก็ได้พอไปเดี๋ยวหมู่หนึ่งอันนี้หมู่สอง
นู่นฝั่งซอกเสาอีนู่นดอกนึงเห็นบ่นั่นน่ะเล็กๆนั่นน่ะมองข้างล่างนี่กลับมาทางนี้
อ๋อ โอเคนะอืมดอกหนึ่งอืมโอ้ขาไง
อืมฟังบนอีกเสาอีเห็นบ่นี่
อืมนี่
นี่นี่อันนี้ได้บ่
โอ้อันนี้เป็นล้านไปดิ
โอ้สวยๆ อืม
โอ้ยสองดอกนี่
ปาดขา
อันนั้นหมู่สองแล้วแม่นบ่
อืม
ทางคุณเด้อบัดทีนี้หมู่สาม
เอามองนี่ก่อนนั่นล่ะโอ๊ยนี่โอ้หัวหลุดแล้ว
อืม
ปาดมองนี่แม่จักดอกนี่ลายเนาะ
จ้ะสั่นอีกแล้ว
อืม งามๆเลย
ถึงสิเก็บอยู่ซุมื้อก็สั่นเด้อนี่เห็ด <chuckles> อืมขาตะมุตะมีเนาะทางนี้
เมียน
มืออื่นเพิ่นก็สิขึ้นอีกนี่นี่ดอกซั่นนี่คันเฮา
เออ ฟังพี่ อืม
อืม ขาเขียนอันตัน
งามคักเลย
แต่ว่าเพิ่นก็ปิดทางแล้วล่ะ เพิ่นก็ปิดทางแล้วเพิ่นเริ่มปิดทางแล้ว
แม่น รถใหญ่ขึ้นมาบ่ได้เนาะ
รถเลี้ยวขึ้นมาบ่ได้แล้ว นี่โอ้
อือทุกคนดู
มาทุกคน ป๊าด
อือ
อืม คันเอาได้อยู่ อือเอาไว้ก่อนบ่
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เอาแต่ดอกนี้ก่อนให้ไป
เมียน
อือไป
ปิดไว้ ตรงนี้อีก สี่ดอกงามๆถ้าสาวเอก่อนนี่สาวเอมานี่นี่ฟังพี่ฟังพี่ ออกมาทางพี่ก่อน งามๆเลย งามเลย อือ
กระตาเต็มแล้ว
ใส่ถุงอีกแล้วมื้อนี้
ได้ถุงอีกแล้วเริ่มตาอีกแล้วจ้าโอ้โห
เอามาทางพี่สาวเอ
ดอกนึงมันบ่
ต้องไอ้นั้นเอาไหม
เอาเอา
เอาเลยบ่
ได้อยู่ได้อยู่
เหยียบเหยียบใส่
นี่
บ่แม่นเหยียบ
ใหญ่อยู่เด้อนี่
น่าจะเหยียบแล้วล่ะ อือหือหมู่นี้
งามๆจ้ะ
สวยๆ
เอาดอกนี้ก่อนเนาะ
เอาเลยจ้า อืม สวยๆอยู่ตรงนี้เอา
เอา เอา
หัวหลุดเลยสาวเอนี่
โอ้ต้อง ขออภัยในความหัวดุด เอาใช่ล่ะ
นั่น นั่น จังใด
สามดอกงามๆ ขายาวๆ
อืมดอกนี้
มันมาแล้วเนาะ
มองนี่สามดอกงามๆเลยสาวเอ
จ้ะ
ทางพี่
โอ้ย
ตัวนี้มีแต่งามๆเนาะ
เป็นหมายเนาะมามึงเห็ดตับเต่า
จ้ะ
ได้อยู่สามดอก เอาดอกนี้ก่อน
ใช่
นี่ดอกนี้ เอา เอาเอาลุ้นลุ้น
นี่ข้างล่างเอง
พี่พี่ดอกนึงใช่ล่ะเอา
เก็บเลย
ตรงนี้อีกสองดอกนี่ โอ้สองดอกนี่ไหม งามจ้ะ ดอกหนึ่ง
เอา เก็บมาเลย
ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
หลังดำๆเนาะ
เมียน
ใบไม้ปกอุ้ยยา
เอา ดอกสวยๆจ้ะ
ใบไม้
นี่ บ่หลายดอกมูบ่ใหญ่ หนึ่งสอง
ไหนก็ อืม
สาม สี่ เดี๋ยวล่ะ นี่จ้ามันมีอีกสองดอกเนาะ อุ้ยงามๆเลย ว้ายนี่ล่ะ
ใหญ่ๆเนาะ
จ้ะแม่อืมถ้าเจ้าได้เป็นหมู่ เจ้าของได้มองละดอกสองดอก ถ้าอ่อนเพิ่นแบกเห็ดตับเต่าลงไปเนาะ มื้อนี้เห็ดตับเต่าออกหลาย
บ่
แม่นแม่น
บ่เห็น
เห็นพระเจ้าแบก
นู่น อีกดอกนึงเห็นบ่
ใส่
นู่นดอกนึง
ใส่ละ เห็นพระเจ้าแบกเห็ดตับเต่าลงไปหลายนี่นี่สามดอกสวยๆหมู่สิบสี่สิบห้า หัวดอกใหญ่ๆพุ่นละเธออยู่ใกล้ๆต้นไม้ดำๆเห็นบ่
ว้าว โอ้โห
โอ้ยดอกนึง
เอาอีก
โอ้ยสวยอ่ะ ว้าวขอมือบ่ใหญ่กับดอกใหญ่อยู่เด้อ
มองนี่สาวเอ
อืม จักดอก สี่ดอกงามๆจ้ะ โอ้ สวยๆเนาะ ตัวนี้อีกห้าดอกจ้ะ
นี่ดอกใหญ่ๆ
งามเลยเนาะ โอ้ย
ตรงนี้อีก อู้ขาตันๆเลย โอ้ โห
นี่
อีก ระวังก่อน ทางนี้อีก ไหลลงมาทางนี้อีกทุกคน โอ้ใหญ่ๆนู่นอีก นี่ ตรงนี้อีก
อืม
โหฝาแฝด
อืม หมู่นี้อีกหมู่หมู่ที่เท่าใดบุนี่
คู่สิบสาม
เอาเอาใส่เอาเอาฟังไหนก่อนโอ้โอ้
เอาฟังนี่เลยจ้ะ
เหยียบไม่
สาวเอย่างมาแล้ว อ่าอันนี้เป็นเห็ดตับเต่าเด้อ
อื มงามด้วยกัน จ้ะ สวยๆเนาะ
แมน ทางไหน อ่ามาเลย
นี่
เอา ทางพี่อีก เอาสาวเอหลุดมือเอา เอาบ่เห็น โอ้
อืม
เอายาวมายาวมา
เอาไปทางไหน
นี่มาทางนี้
เยอะเยอะนึง
โอ้ อืม ลงสูง อืม
ไหน
ใช้ค้อนไม้สาวเอดำๆนี่
อ๋อ อืม หวานจ้ะ
อ้าวมาจากสาวเอ
จ้ามาสรุปผลงานเนาะ
ได้เวลามาสรุปผลงานของเราสาวเอเราได้เห็ดอะไรกันบ้าง
อันนี้ก็เห็ดผึ่งแดงสีคือเก่าจ้ะยังออกอยู่เนาะดินเพิ่นเปียกอยู่
จ้า นี่ในตะกร้าเนาะ
จ้าได้ตะกร้าหนึ่งกับถุงน้อยหนึ่ง แล้วก็ไม้เห็ดตับเต่าจ้ะ
อือหื
ได้เห็ดตับเต่ามา
อ
ถุงใหญ่ๆหนึ่งจ้า
อือหื อ สุดยอดแห่งความหมานเนาะ
สวยๆ จ้าหมานหมาน
สำหรับคลิปนี้ เอกับนุกก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ